วาดลงคว้างกันนะ
สวัสดีครับ หนุ่มอิสานบ้านดอน Channel ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของการอยู่ป่านะครับผม
อยู่เว้ยส่งในเมียเมียมันเมียเมีย
ป่ากำลังรื้อเต็นท์นะ รื้อเต็นท์นะครับผม เก็บข้าวของกลับบ้านนะครับ ป่าที่มาตัดนี่ก็ยี่สิบสองไร่นะครับ ซื้อในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับผม อยู่ที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับเมื่อก็เลยพากันมานอนป่าเนาะ เดี๋ยว รถนี้ก็จะเป็นรถสุดท้ายนะครับ เพราะว่ารื้อเก็บของพวกนี้ปึ๊บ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 ก็ตัดใส่รถนะครับ ส่วนฝั่งนี้โมแมนนะครับ เพิ่นบ่ขายให้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับ ว่าเฮาตัดแล้วนี่ ผลประกอบการเป็นจั่งใดนะครับ
ช่วยมัน
<laughs> เพิ่นดีใจเพิ่นจะได้เมือบ้าน
หัวใจ
ก็ นะครับ ผลประกอบการนะครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบนี้ครับ เบิ่งไม้ขึ้นรถก่อนนะครับ ว่ามันสิได้จักตันนะครับ แล้วก็จะมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ปลาทั้งหมดเท่าใดจักบาทนะครับ ว่าเฮาสิได้รับบาดเจ็บหรือว่าสิได้กำไรกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพากันรื้อถอน ที่หลับที่นอนนะ
เรากินยาใส่น้ำงานนักก็
ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หนุ่มอิสานบ้านดอนนะครับ ก็ เดี๋ยวรอ ชมผลงานนะครับ ว่าเฮาสิ ได้กำไรบ่นะครับ ซื้อแสนแปดนะครับ ผมปลายี่สิบสองไร่มีทั้งไม้ ตอแรก อันนี้จะเป็นไม้ตอแรกครับเนี่ยที่เหลือจะเป็นตอแรกแล้วก็ตอสามนะครับ ติดตามผลงานกันยาวๆครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ฟาดมันเข้าไปในป่าเลยเจ้า
คลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ติดตามด้วย
โอ้มันไปเขาเคียงเขา เขากระดา